สวัสดีกันด้วย วันนี้พบกับรายการ Ckobe Channel กับผมหนูทีมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ทำ Sony Vegas แบบ ง่ายๆคลาสสิกนะครับ ไม่ใช่คลาสสิกแบบโคตรง่ายเลยแบบใคร พื้นฐานไปก่อนนะ แค่แบบใครยังทำไม่เป็นสอนทำให้สวยๆอะไรเงี้ย ง่ายๆคลาสสิกสวยๆอะไรประมาณนี้ ไม่เชิงว่าสวยมากนะไม่เท่าคนอื่นหรอกก็ ตอนนั้นมันดูดีพอ บ้านผมเสียงดังมากเขาบ่นเด็ก เขาหาอย่างแรกเปิดโซนี่ครับแล้วสร้าง track มา2อันแล้วก็ audio 1อัน วิดีโอ track 2อัน audio 1อันแล้วก็ อย่างแรกครับสร้าง track สร้างตัวหนังสือขึ้นมา
ยืมคืนทิ้งหน่อยนะ
ใครไม่เห็น ก็กลับมาต่อนะฮะเมื่อกี้บ้านผมเสียงดังนิดหน่อย ของการผมว่า Ckobe เนาะ Ckobe อย่างเดียวพอ นะฮะก็หลังจากนั้นที่คุณได้ชื่อหรืออะไรแล้ว อย่างแรกคือ โหลด background ครับ เข้าไป Google นี่ เข้าไป Google นะครับ
ใช้ดิ
ก็พิมพ์ว่า background วิดีโอดาวน์โหลด วิดีโอดาวน์โหลดก็ได้หรือ background ธรรมดานะครับ ยังไงก็ได้นะ โหลดนะนี่ผมก็ไปหาโหลดตาม YouTube ตามลิงก์อะไรที่เขาให้มานะ ผมก็โหลดจริงมาแล้วของผมก็เอาเป็นรูปภาพนะฮะ ผมเอารูปนี้ ผมก็เป็นรูปนี้นะฮะ นี่ เห็นไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะย้ายตัวหนังสือ นี่ครับ ผมก็คลิกค้างไว้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่ขอบอกไว้อย่างหนึ่งคือกดชิปไปด้วย ผมก็เอาอย่างนี้ ขอเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือกัน ฟอนต์ของผมก็เอาเป็นนี่ เดี๋ยว มีนะ นี่ครับ คาลิงกา ฟอนต์ผม ของใครก็แล้วแต่ตามสะดวกฟอนต์ก็เอาไว้ประมาณนี้ นะ แล้วก็ส่วน เอฟเฟกต์อะไรก็ให้มัน นิ่งไป แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นี้มาฮะ ผมว่าเป็นนี่ แลนเฟม นี่ไม่ใช่หรออ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะ เอิญไม่เก่งอังกฤษนี่ครับ ขึ้นตัวนี้ขึ้นมา เราก็ลากให้สุด คุณจะลากตรงนี้ได้ลากสุด เรื่องสีก็ผมก็ชอบสีฟ้า นะ นี่ จะเปลี่ยนมิติตรงนี้คุณมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็คลิกที่เวลา ปรับให้สกิลสุด เลย แล้วก็ลากขึ้นมาให้สุด จะทำการแบบเลื่อนจากจุดนี้มาจุดนี้อย่างนี้ เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้วฮะ แต่ก็ยังเฉยเกินไป ส่วนเรื่องตัวหนังสือขยับนะ ลากมาเลย ถ้าดันเข้าเป็นการซูมถ้าดันออกเป็นการย่อ เนี่ยผมเอาประมาณนี้ อะไรนะ เริ่มตั้งแต่จุดนี้ นี่ดิ นี่ นี่ การซูมออก เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้ว สักครู่นะขออภัยนะ ที่เด็กมันเสียงดังนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันเร็วไปเลื่อนเวลาให้หน่อย ประมาณนี้ นี่แหละ นี่ เราก็เริ่มมีมิติขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ ใช่ได้ใช่ได้ เอางี้ดีกว่า
นี่เปิดให้หน่อย ไม่เอาน้ำหรอก
นี่ ทำนี้ 4.7 แล้วก็4ประมาณนี้ เป็นทำเป็น หนังสือก็พิมพ์ไปมา
เนี่ยจะยิงวัวหรอก
สร้างไว้ก่อนนะครับ1จุด สร้าง1จุด คู่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้จะสอนอะไรมากครับแค่สอนกลับมาแล้วลืมบอกนี่ไม่ได้สอนอะไรมากสอนว่าตัวหนังสือกับพริบทำไงนะที่พี่เอกหรืออะไรเขาทำ ซึ่ง ไม่ใช่ดิ ลบวันหนึ่งอัน สร้างไว้2อันนะฮะเป็น พื้นฐานธรรมดาก่อนพอคลิกที่จุดนี้ ทำซูมเข้าไป คลิกจุดใหม่ ก็ออกมา ก็คลิกจุดนี้ ซูมเข้าไป คลิกนี้ซูมออกมาเท่าเดิม ให้ดูมีมิติแล้วก็ลากให้เข้าไปชิดๆกัน ครับ ชิดกันหน่อย ประมาณ นี้ฮะ ตัวหนังสือเราก็จะแบบขยับได้ นิดหน่อย เห็นไหม วับวับหน้า นะ นับดูตรงนี้ มันจะเริ่มมีกระพริบปั๊บปั๊บว่า เราจะก็ ให้มันดู perfect ขึ้นหน่อยก็เติมเสียง เพลงอะไรก็ได้นะฮะตามที่คุณชื่นชอบกันเลย ผมก็เป็นนี้ ไม่เข้า นะก็ผมก็ทำสอนนิดๆหน่อยๆส่วนเรื่องไอ้กระพริบนี่ผมไม่เอานะสอนเฉยๆ delete ออกไปเลยฮะกด delete ออกไปเลย แล้วยืดหน่อย ส่วนเพลงนะคุณก็จะเอาแค่ไหน ท่อนไหนคุณก็ตัดออกเลย นี่ทำวิดีโอของผม นี้ ก็ตัดออกไปเลย ยาวไปเลยสมมตินะของผม สมมติว่าตัดตรงนี้ ยาวไป ประมาณนี้ แล้วก็ ย่นมาลดระดับเสียง ลด เดี๋ยว ย่นมา ให้แบบ ย่นมานิดหน่อย อันนี้ก็ค่อยๆขึ้น ตัวหนังสือ เริ่มมีมิติ ขึ้น channel เราข้างหลังนะครับ ส่วน เรื่องนึง9 นาทีเรื่องนึงผมฝากไว้อย่างนี้ดีกว่า อันนี้ เรื่องนี้ดีกว่า ประมาณฉากจบเราอยากให้ ทำคลิปแบบในหนังก็ได้ แบบนี้ก็ได้อันนี้ผมจะเลือกแบบนี้นะฮะ เรามาไว้ตรงนี้ คุณก็ใส่อะไรก็ได้ ชื่อ channel คุณ อันนี้ thank for you สมมติว่า เป็น อะไรก็ได้คุณ สมมุตินะ อันนี้คือการปรับเวลา ความเลื่อน0 2พอ ช้าไปก่อนเร็วไปก่อน3 วิ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ สักครู่นะเดี๋ยวผมมีธุระ กลับมาละ ดูใหม่ ซีคอปแล้วก็จะเลื่อนมา เริ่ม จบฉากจบนานไปไม่ดี นิดเดียวพอ ตอนนี้ผมก็ขอย่อให้มันสั้นลงนิดนึง ไม่ดี ย่อนี้ลงด้วย ผมอยากย่อเพลง วันนี้ตัวหนังสือเราก็ยืดอีกหน่อย เนี่ยเพราะว่ามันแบบถ้าเกิดว่ายาวเกินมันจะแบบไอตัวนี้เวลาจบมันจะบั๊กเข้ามา น่า เพิ่มมิติพอจบปุ๊บเราพอจบคลิปมันจะขึ้นนี้ให้เรานะที่ผมสอนไปเมื่อกี้ ส่วนเรื่องเอฟเฟกต์อื่นก็อย่าง สร้างแท็กใหม่ดีกว่า เดี๋ยวแท็กใหม่ นะเอาไว้ตรงนี้ เวลาเหลือ ซีครับมา แค่นี้พอ อื่นไม่ต้องปรับนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องนี่คือความใหญ่เล็ก ของตัวหนังสือแบบไม่ต้องปรับ ส่วน ยากเลย อันนี้เป็นขนาดที่ความห่าง ขนาดความห่างของตัวหนังสือของเราประมาณนี้ ขนาดความห่าง นะ ก็สอนเรื่องเอฟเฟกต์อื่นนิดหน่อย อย่างอันนี้ light ray เป็นเอฟเฟกต์ที่แสงจากตัวหนังสือขึ้นมา อย่างนี้นะฮะ สีอะไรได้ที่คุณชอบ ชอบสีฟ้า ครับ ถ้าปรับนี่ลงมาหน่อย ปรับให้มันดูมืดดูมีมิตินิดนะ ไม่ต้องแสงพุ่งมา หรือคุณอยากให้ ยังไง ไอ้แสงเนี่ย ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อนก็ได้ แบบเลื่อนตั้งแต่ฝั่งนี้แล้วปรับที่ตรงนี้ ปรับมา500ครับแล้วมันจะค่อยๆ อย่างนี้ ผมจะปรับให้ดู แล้วก็ นี่ ปรับให้สุดปุ๊บ โดยที่การเลื่อนมานี่ เป็น500เดียว ไม่500ไม่1,000 0.500 500โอเค นะมันทำให้แสง ค่อยมาได้เร็วนะ ปุ๊บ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  ถ้าเกิดว่ามันแบบเลื่อนช้าไปคุณก็ย่อวิดีโอ ภาพลงมา กดปุ๊บ ปุ๊บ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  ส่วนใครอยากเอาแบบเร็วๆไปเลยนะนี่ ฟับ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  ใครอยากแบบ ที่ผมสอนภาพนิดหน่อย ก็ไปดูเข้ามา แต่ต้องมาสอนเพิ่มนิดหน่อยนะฮะ ก็บางทีก็เอามาแต่งเองบ้าง อย่างอันนี้ก็ได้ เอฟเฟกต์ทีวี หนังสือ เบลอ บวกกับอันนี้ ดูนะมันจะแบบ อ้าวสวย ว่าคุณจะแบบ background อีกอันนึงก็ได้ มีนิดหน่อยนิดหน่อย สองไปนะ เป็น เรื่องนี้เข้าไป นะ และ สไตล์มันนิดหน่อย นี่แหละ ในการที่เราลากอันนี้ลงไปปุ๊บ มันจะทำให้ background ของคุณข้างหลัง มัว เหมือนทีวีนะฮะ นี่ สอนอีกอันหนึ่ง อันนี้ผมไป ลองทำเล่นดูสนุกทำเองครับกับเพื่อน เอาเข้าไปที่นี่ มีเดียเหมือนสร้างแท้แต่เลือกหา ดูที่ ตรง นี่ เทส ฟิเจอร์อะไรทั้งอย่าง เอามาคั่นไว้ตรงกลางเอาไว้นี่ก่อน คุณก็ย่อลง เหมือน เคยดูทีวีไหมฮะอะไรประมาณนี้ ยาวไปนิดนึง ก็ย่อลงมา ประมาณนี้ฮะ ดูนะครับ แต่เหมือนเราดูทีวีคือลาย ว่าเราตบหน้าจอหรือว่านี่ ใครจะทำเล่นกันบ้างก็ได้นะฮะนี่อย่างนี้ก็ได้ นิดหน่อยสักนิดหน่อยเติม หลายเลยหลายเลย ย่อลงมาให้เท่ากับอันแรกนะครับ ก็ พิมพ์คำว่า C ครับ อะไรก็ได้ที่คน จะใช้ ก็ทำสองอันฮะ อีกอันหนึ่ง ย่อลงมา แล้วก็พิมพ์เหมือนกันครับ C ครับ เรียบร้อย นี่ทดลองทำดูนะฮะ ให้ลืมเติมฟอนต์เรามันยังนั่นเกิน ผมก็ฟอนต์เดิม นี่ อันนี้ ฟอนต์เดิม นี่ โอเค เราจะทำแบบนี้แหละนะ ทำเป็น background ไหลลื่นเอง หรือว่าคุณจะทำหนังสือแบบ ดีดไปดีดมาแบบนี้ก็ ทำแบบที่ผมสอนเมื่อกี้ครับถ้าเกิดว่า ถ้าซูมเข้าซูมออกอย่างนี้มันเฉยๆเฉยๆไปก็ซ้ายขวา กดคลิก พอเลื่อนเมาส์นี้ แป๊บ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 นี้เหมือนกันแล้วครับก็เหมือนกับ เลื่อนเข้าเลื่อนออก แต่เพียงแค่ว่าเอาอยู่ตรงกลาง2จุดแล้วก็ซ้าย2จุดไปซ้าย1แล้วกลางกลาง1แล้วก็ซ้าย1แล้วกลาง จะทำอย่างนี้ครับ ผมว่า อธิบายแล้วก็อันนี้ เติมเอฟเฟกต์ทีวีลงไปให้ไม่ใช่ดิ นี้เติมลงไปในนี้ ความสวยงาม มันจะเป็นไปตามนี้ครับออกทีวีดับปึ๊บ ปิ้ง แล้วแต่คนจะเพิ่มนะฮะก็ ขอ จบไม่เดี๋ยวก่อนจบ นะฮะ ส่วนไฟล์ render ผมจะสอน render ด้วย นี่เราบอกไม่จำเป็น render วิดีโอนะฮะนี่ เข้าปุ่มนี้กันนะฮะปุ่ม ไฟล์ render as ก็ ต่อ ช้านะครับเพราะถ่ายวิดีโอไปด้วย นี่ เราจะทำนี้ครับ สมมุติว่าของทุกคนจะเป็นไดซี กดที่เบราว์เซอร์ แล้วก็เลือกไดของผมไว้ที่ไดดีนะฮะแล้วส่วน name เราจะคูณเลย C คอป ปุ๊บอันนี้ไม่ต้องติ๊กแล้วก็มันจะเป็นรอบแรกจะขึ้นข้างบนนี้ให้เลื่อนลงมาล่างสุด จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เปิดที่ Windows Media Video V11 นะฮะ แล้วก็คลิก คุณแล้วแต่ภาพคุณนะปรับยังไงเอาเป็น 4.8 HD นี่ฮะ แล้วก็ render ไปเลย รอมันครับ รอมัน รอมัน รอมันนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะสอนใช้ After Effects ขั้นพื้นฐานหรือง่ายๆไปก่อน อันนี้น่าจะไม่ใช่พื้นฐานนะน่าจะเป็นง่ายๆง่ายๆเลยง่ายไปเลย ใคร อยากทำส่วนของผมนี่ของผมแค่ทดลองทำดูนะฮะแบบไม่ละเอียดมาก แค่เอาแบบง่ายๆก่อน ผมก็ไม่ใช่เหมือน พอ render เสร็จปุ๊บ กด Open File มันจะไปอยู่ไฟล์ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้